เนี่ยชัดเจนมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวทิติกรคือ TK นะครับที่ปล่อยสินเชื่อในเรื่องของ รถมอเตอร์ไซค์นะครับที่เรามองว่าถูกมากๆในสายตาเรานะครับ จดทันไหมครับ
ทันไหมครับ
ทันไหมครับ
ทันนะครับโอเคก็ ส่วนใหญ่ก็เป็นหุ้นที่เกี่ยวกับการบริโภคในประเทศนะครับคือหุ้นในประเทศเนี่ยก็ดูปลอดภัยกว่านะฮะต่างประเทศดูยังไม่ค่อยชัดเจนถึงแม้หุ้นที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศจะถูกมากก็ตามนะครับวันนี้อาจจะต้องเรียกว่าซื้อแพงหน่อยแต่ว่าก็ยังมั่นใจนะครับ
ใช่ครับ ใช่
โอเคครับคุณ พี่หวานเราธวัชชัยครับ
ครับ ก็อย่างที่ได้เรียนในช่วงต้นคือไฮไลท์ ของเราจะเน้นอยู่3กลุ่ม เป็นหลักไว้ก่อน นะครับนั่นก็คือกลุ่มก่อสร้างนี่อันดับหนึ่งเลย นะครับ ประเด็นที่ได้กล่าวไปนี่ก็คือเบื้องต้นเท่านั้นเองนะ ไม่ลงรายละเอียดแล้วกันจะมีตัวของ STEC นะครับ STEC ก็โอเคที่ จุดที่มองของเขาค่อนข้างจะดีเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยเราคัดมาคือ backlog ในมือค่อนข้างจะเยอะ backlog ในมือในที่นี้ก็คืองานมูลค่างานที่อยู่ในมือ ถ้าเยอะแล้วสิ่งที่น่ากังวลใจก็คือเรื่องของราคากับวัสดุก่อสร้างจะขึ้นด้วยไหมในช่วงนี้คิดว่ายังไม่น่าจะขึ้น จะไม่เหมือนกับปีที่แล้ว ให้เปรียบเทียบอย่างนี้นะปี 2546 เรามีเมกะโปรเจกต์ 1.7 แสน ล้านถูกไหมฮะ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวผมดูอีกทีนึงยังไม่มั่นใจกับตัวเลขประมาณ 1.7 แสนนะครับเมกะโปรเจกต์ตอนนี้เนี่ยราคาขึ้นภายในปีเดียว 6 เท่าตัว แต่ตอนนี้ราคาหุ้นก่อสร้างพวกนี้ขึ้นมาพอสมควรแล้วนะเราคิดว่าภาพอย่างนั้นเนี่ยน่าจะกลับมาอันนี้คือเหตุผลของในแง่ของเทคนิคปนกันไปตัวของ STEC เองเนี่ยเราให้ fair value อยู่ที่35.20 บาท อันดับที่2จะเป็น CK จะมี fair value อยู่ที่3.60 บาทนะซึ่งก็ถือว่าทั้งสองตัวนี้เป็นในแง่ของมูลค่าทางด้านพื้นฐาน นะครับแต่ในแง่ของราคาปัจจุบันจะเหลือ upside อยู่เท่าไหร่นี่คุณคำนวณกันเองได้ ถูกไหมฮะ นะฮะ ก็ดูกันนะครับสำหรับสองหลักทรัพย์นี้ส่วนในกลุ่มของธนาคารเองเนี่ยในเรื่องของ Basel III ไม่น่าเป็นห่วงนะ Basel III เป็นสิ่งที่ดีสำหรับธนาคาร ครับ
อะไรนะครับ CK เท่าไหร่ครับ
CK ตอนนี้อยู่ที่ 30.6 อ๋อราคาอยู่พอดีเท่ากันพอดี ตอนนี้ก็คง คือที่เราทำการบ้านตอนนั้นมันเมื่อต้นสัปดาห์นะฮะต้องขออภัยด้วย นะครับก็ 30.6 เพราะงั้นก็ fair value ก็เต็มไปเพราะจะเล่นเป็นทางด้านเทคนิคอย่างเดียวนะครับ ก็คือตัวนี้ถึงเร็วสักนิดนึงนะครับตอนที่เราเลือกเขาเนี่ย มันยังอยู่ประมาณ20กลางๆอยู่นะครับคราวนี้ส่วนตัวสเต็กยัง 35.2 นะถูกละนะตัวเลขที่ผมแจ้งถูกละ นะครับส่วนแบงก์เองเนี่ย Basel III ไม่น่ากังวลใจนะผมเรียนให้ทราบก่อนแต่อาจจะตกอกตกใจในกรณีที่ประกาศ quarter หนึ่งออกมาอาจจะไม่เห็นกำไรบรรทัดสุดท้ายของเขาเนี่ย ที่ดีขึ้นเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าคุณไปดูไส้ในจะเห็นได้ว่ามีการตั้งสำรองสูงขึ้นนะ กลุ่มของธนาคารกลุ่มธนาคารเราก็ชอบ เกือบหมดนะฮะ
เอาสักตัวได้ไหมฮะ <laughs> ชอบหมดเลยไหมฮะ
ถ้าเล่นเก็งกำไร CIM นะครับเล่นเก็งกำไร CIM ทหารไทยนี่คือคุณจับรอบได้อยู่แล้วนะครับ CIM กับทหารไทยนี่ชอบพอสมควรเวลาเขาลงมาเนี่ยคือถ้าแบงก์ใหญ่ขึ้นสองตัวนี้ทรงตัวปรับตัวลงมาเราจะเลือกเล่นเป็น pair trade ไงคือแบงก์ใหญ่ขึ้นไปเยอะละ pair trade ก็คือขายตัวแพงซื้อตัวถูกในกลุ่มเดียวกัน หรือใน sector เดียวกันจะเล่นเป็นลักษณะอย่างนั้น นะฮะก็จะมาซื้อหุ้นเล็กไว้พอหุ้นเล็กขึ้นหุ้นใหญ่ทรงตัวถูกขายออกมาเราก็ไปซื้อหุ้นใหญ่ มันจะเป็นอย่างนี้มันจะผันผวนสลับกันอย่างนี้นะน้อยที่จะไปคู่กันนะครับกลุ่มเล็กจะมีอยู่2กลุ่มแต่ถ้าถือสบายๆกลางๆหน่อยจะเป็นเบ เวลาลงเนี่ยผม มองอย่างนี้ในกรณีของเบเนี่ยเวลาลง เขา ช่วงนี้เขาจะไม่ค่อยปรับตัวเท่าไหร่นะคือเรื่องราวต่างๆของเขาทุกคนรู้กันหมดละ แล้วก็เบเองเนี่ยมี fair value อยู่ที่ประมาณ40 บาท นะครับส่วนแบงก์ใหญ่เนี่ยพวกคุณต้องหาจังหวะสักนิดหนึ่งแบงก์ใหญ่ราคาก็ใกล้เคียง fair value สักเกือบหมดไปแล้วนะครับเพราะงั้นเวลาแบงก์ใหญ่เวลาลงหนักๆลงมาเนี่ยสิ่งแรกที่ทำคือทดลองซื้อ คือพวกคุณไม่กล้าเล่นหรอกผมเชื่อ ถามว่าให้ซื้อแบงก์ใหญ่ผมไม่เอาจะซื้อหุ้นกลางหุ้นเล็ก ชอบความผันผวนแต่ถ้าคุณได้ลองทดลองซื้อแบงก์ใหญ่ๆบ้าง อย่างสมมติคุณเคยซื้อหุ้นเนี่ย ในวงเงินสักล้านหนึ่งคุณอาจจะซื้อเขาสักแสนเดียวก็พอลองดูซื้อนิดเดียวพอนะครับเวลาเขาลงเยอะๆอย่างแบงก์เทพลง7 บาทนี่คุณลองซื้อเขาสักแสนหนึ่ง ทดลองแล้วคุณจะติดใจ นะคือจังหวะเล่นพวกนี้ไม่ได้เดือดไม่ได้ต้องตื่นเต้นนะ ชีวิตเรามาถึงอายุเลข4เลข3นำหน้าเนี่ย ในนี้มีใครเลข2ไหมฮะ โอ้มีด้วยเหรอฮะเลข2โอ้ถือว่าเป็น young generation ที่น่าส่งเสริมนะอย่างนี้ก็ต้องชอบพวกอนุพันธ์นะฮะ single stock ก็ดีนะ single stock นี่สุดยอดมากนะฮะเล่นกันสนุกมากเลยพวกสินค้าอนุพันธ์พวกนี้เนี่ย SET50 Gold Future พวกนี้นะฮะ Gold Future นี่ยิ่งสนุกใหญ่ตอนกลางคืน นะคุณได้เข้าไปครั้งเดียวนี่คุณอาจจะออกมานี่มึนๆนอนไม่หลับทั้งคืนก็ได้ ตอนกลางคืนแล้วมึนๆเพราะอะไรตลาดเมืองนอกยังไม่หยุดไง แต่ของเรามันหยุดไปแล้วเอ๊ะมันจะยังไงต่อถึงวันรุ่งขึ้นนะ
ตกลงมันควรเล่นหรือไม่ควรเล่นครับเนี่ย
คือถ้าชอบความผันผวนมากๆเนี่ยน่าเข้าไปนะตัวฟิวเจอร์ช่วงนี้
ชอบความมันใช่ไหมฮะเอาหุ้นเนี่ย
เอาความมันใช่ แล้วก็ปรึกษากันดูนะครับเอาล่ะกลุ่มแบงก์ก็จะมีแค่นี้ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นกลุ่มของสื่อสารจะมีAdvance DTAC ที่ยังโอเคอยู่นะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะถือครองได้แต่ถ้าเทียบ Advance กับ DTAC DTAC จะมี upside สูงกว่านะครับ DTAC ของเราให้ไว้ Fair Value อยู่ที่116 บาทในขณะที่ Advance เราให้264นะครับคัดโรงกลั่นสักนิดนึงโรงกลั่นจะตัว โรงกลั่นตอนนี้ถ้าดู Market Price ตอนนี้ก็ขึ้นมาเยอะละ นะครับก็คงโรงกลั่นยังเล่นได้นะกลุ่มโรงกลั่นจะดูบางจากนะครับ PTTGC นะครับที่ยังโอเคอยู่นะครับส่วนหุ้นทางด้านเทคนิคเนื่องจากว่ากราฟโชว์ไม่ค่อยได้เนี่ยผมก็ขออนุญาต waive แล้วกันนะ ฮะก็คงจะมี แค่นี้แหละครับแค่นี้ครับ
ครับสำหรับของพี่ <coughs> ผมมองว่า น่าจะลงทุนได้นะครับในช่วงนี้ที่ราคายังไม่แพงแล้วถึงแม้จะมีความผันผวนเกิดขึ้น ในตลาดเนี่ยก็คงจะกระทบไม่มากก็คือกลุ่ม ICT นะครับกลุ่ม ICT ที่ตอนนี้เราค่อนข้างจะเน้นนะฮะถ้าเกิดอ่านบทวิเคราะห์ของ Maybank เนี่ยเราจะเน้น ICT ตัวเล็กๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการวางระบบนะครับ คุณธวัชชัยพูดถึงเรื่องของรับเหมาก่อสร้างนะวางการเมกะโปรเจกต์นะฮะมีรับเหมาในเรื่องของการไปสร้างอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ICT ก็มีผู้รับเหมาเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีนะครับแล้วก็ สำหรับ ICT เองเนี่ยนะครับในรอบนี้เนี่ยมันก็เป็นเมกะโปรเจกต์ของเขาเหมือนกันเพราะมันก็เป็นรอบที่ใหญ่เพราะว่ามันเกิดต่อเนื่องจากในเรื่องของธุรกิจ 3G นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้น ICT ก็มีอยู่หลายหุ้นนะครับที่เราชอบแล้วก็ถ้าดูแล้วเนี่ยราคาก็ยังไม่ได้เกินพื้นฐานดู upside ที่ผมมีในมือเนี่ยก็ประมาณสัก 20-30% นะครับไม่แน่ใจจะจดทันหรือเปล่านะครับตัวที่เราชอบอย่างเช่นตัวของ MFEC นะครับตัวของ SIM นะครับตัวของ SVOA นะครับอันนี้ก็จะเป็นหุ้น ICT 3 หุ้นที่เรามองว่ามันได้ประโยชน์ MFEC เนี่ยก็เป็นเรื่องของผู้รับเหมานะครับจริงๆมี AIT ด้วยนะฮะ AIT กับ MFEC นี่คือเป็นผู้รับเหมาระบบนะฮะระบบ ICT ต่างๆนะครับ ส่วน SIM นี่ก็คือคนขายโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับซึ่งในรอบนี้เนี่ยในช่วงนี้เนี่ยผมว่าความต้องการสมาร์ทโฟนก็คงจะมากขึ้นนะครับซึ่งเขาก็ขายสมาร์ทโฟนที่ราคาไม่เหมือน iPhone นะครับก็ถูกกว่าเยอะนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการบริโภคที่ออกไปทางด้านของนอกเมืองมากขึ้นนะครับ SVOA เองก็คล้ายๆกับ MFEC นะครับนะก็จะได้ขายพวกอุปกรณ์ให้กับทางรัฐบาลด้วยนะครับเช่นพวกแท็บเล็ตต่างๆเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ SVOA นะครับ หุ้นเหล่านี้ก็ ดูเร็วๆก็คือ upside ประมาณ 20% แล้วกันไม่ต้องเอาไกลมากนะครับ 20% ก็น่าจะถือว่าพอรับได้สำหรับราคาปิดในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่ผมว่ายังมีแนวโน้มที่จะไปได้ดีก็คือวัสดุก่อสร้างเพราะว่าถ้าเราเปรียบเทียบ ราคาที่ขึ้นมาเนี่ยต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ย รับเหมาก่อสร้างนี่ขึ้นไปรอกันค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรนะครับในขณะที่ คนที่ขายวัสดุก่อสร้างให้เนี่ยปรากฏว่าราคากลับขึ้นน้อยกว่าทั้งที่จริงๆก็ไปด้วยกันนะครับแล้วเราก็เริ่มเห็นว่า margin ของหรือว่าผลประกอบการของวัสดุก่อสร้างมันก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเอาง่ายๆซีเมนต์ตอนนี้ก็เริ่มที่จะตึงตลาดเริ่มตึงตัวแล้ว demand supply เริ่มที่จะเรียกว่าคนที่ส่งออกตอนนี้เริ่มกลับมาขายในประเทศแล้วล่ะนะครับเพราะฉะนั้นในกลุ่มรับเหมาก่อในกลุ่มวัสดุก่อสร้างเนี่ยเราก็มองว่าน่าจะดีนะครับ หุ้นที่ได้ประโยชน์หุ้นที่เราแนะนำซื้ออยู่เช่นหุ้นของดีคอนนะครับก็เป็นพวกคอนกรีตนะครับ หุ้นของ ปูนซีเมนต์อันนี้เป็นตัวแทนอยู่แล้วซึ่งอาจจะเป็นหุ้นใหญ่นะครับถ้าชอบหุ้นที่เล็กลงมาสำหรับซีเมนต์ก็เป็น TPI Polene นะครับแล้วก็ยางมะตอยนะครับที่ Tasco นี่ขึ้นมาแรงแล้วล่ะนะครับอาทิตย์ที่แล้วนะครับก็เคยแนะนำไปแล้วในเดือนที่แล้วสำหรับเรานะครับแต่ว่าถามว่าขึ้นต่อได้ไหมจริงๆผลประกอบการกับราคาที่ขึ้นมาก็ยังไม่ได้ไกลไม่ได้แพงมากแล้วก็ในโครงการเมกะโปรเจกต์เนี่ยมันมีโครงการสร้างถนนด้วยนะครับถ้าเข้าไปดูใน2 ล้านล้านนี่มันมีสร้างถนนด้วยนะฮะซึ่งเขาก็คงจะได้รับประโยชน์เหมือนกันนะครับนี่ก็จะเป็น2กลุ่มซึ่งอยากจะเน้นมากหน่อย ในวันนี้นะครับแล้วก็ ผมเข้าใจว่า บางท่านสนใจหุ้น MAI นะครับเราก็เพิ่งออกบทวิเคราะห์หุ้น MAI ออกมา3หุ้นนะครับแล้วก็ จัดสัมมนาให้นักลงทุนสถาบันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับมี3หุ้นที่เราแนะนำก็คือหุ้นของ PJW นะปัญจวัฒน์นะครับหุ้นของ SIMAC นะครับ ปัญจวัฒน์นี่เป็นบรรจุภัณฑ์ เกี่ยวข้องกับออโต้นะครับหุ้น SIMAC เนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของ IT และ ICT นะทำธุรกิจบรอดแบนด์ IT ก็ทำธุรกิจเป็นซอฟต์แวร์ให้กับ Tesco Lotus นะครับแล้วตัวสุดท้ายก็คือ Evolution นะครับหุ้น E นะครับ E ก็เป็นเรื่องของธุรกิจอาหารแล้วก็โรงแรมนะครับเขาเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ Coffee Bean Tea Leaf นะฮะไม่ใช่ Coffee Bean by Dow นะฮะคนละร้านนะครับ Coffee Bean Tea Leaf นะฮะแล้วก็เรื่องของโรงแรม iJune นะครับซึ่งถือหุ้นผ่าน Red Planet อยู่นะครับอันนี้ก็เป็น3บริษัทนะครับของบริษัท MAI ที่อยากจะแนะนำนะก็คงมีเท่านี้นะครับเดี๋ยว ทางจะมีทางเรื่องของกลยุทธ์นะครับว่าทองคำตอนนี้โอเคดูแล้วมึนๆนะฮะเล่นยากจะใช้กลยุทธ์ยังไงดีนะครับ
ครับผมอย่างที่เรียนนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยก็เน้นการลงทุนระยะสั้นนะครับโดยจังหวะแบบนี้เนี่ยนะครับในช่วงระยะ 1-2 สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยนะครับทองคำกำลัง เลือกทางพอดีนะครับเนื่องจากว่าการเคลื่อนไหวทางเทคนิคเนี่ยนะครับเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็รอเลือกทางนะครับดังนั้นเนี่ยลักษณะของการลงทุนระยะสั้นในช่วง 1-2 สัปดาห์นะครับถ้าเบรกผ่านแนวต้านประมาณ 1,605 ขึ้นไปนะครับก็ไปรอซื้อนะครับสะสมซื้อและทำกำไรบริเวณ 1,615 ถึง 20 โดยประมาณนะครับส่วนแนวรับสำคัญประมาณ 1,595 นะครับหลุดต่ำกว่านะครับรอทำกำไรประมาณ 1,578 ถึง 1,580 โดยประมาณนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับฝากประชาสัมพันธ์เล็กน้อยนะครับ พอดีผมเปิดศูนย์วิจัยนะครับทองคำร่วมกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับสมาคมค้าทองคำแล้วก็สมาคมเพชรพลอยเงินทองนะครับในการจัดทำเรื่องของงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับทองคำขึ้นมานะครับโดยเบื้องต้นเนี่ยเราจัดทำตัว ดัชนีความเชื่อมั่นราคาทองนะครับซึ่งตรงนี้ก็สามารถติดตามได้ผ่านทางสื่อมวลชนนะครับ
ก็ขอกลับไปที่คุณบุญมีครับ
ครับตบมือให้กับนักวิเคราะห์ทุกท่านบนเวทีนะครับ กับช่วงนี้จะพักเบรกมา10 นาทีนะครับ แล้วก็มาช่วงสุดท้าย นะครับ จะเป็นช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยจะเป็นหุ้นร้อนๆนะครับ จากคุณรณกิจกับคุณณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์